สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ คุณแอปนะฮะ รถมือ 2 D Auto Group by สยามนิสสันอุบลนะครับ ข้างๆผมนี่นะ ตัวเนี้ยเป็น Civic นะ 1.8 ตัวท็อปแล้วเป็น EL นะฮะ ปี 2018 นะฮะ ไมล์เพียง 13,000 โลเท่านั้น มีดียังไง เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวเลย ผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะ เพิ่งได้มาสีขาวๆเลยเนาะยังไม่ได้ล้างแต่อย่างไหนบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีเก็บสีแม้แต่จุดเดียวนะครับ มาเลยฮะเรามา present ในเรื่องของตัว กระจังหน้าก่อน ตัวนี้ต้องบอกเนาะตัวนี้เป็นปี 2018 แล้วนะฮะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้อยู่เป็นโครเมียมใหญ่ๆนะครับแต่บอกก่อนเลยว่าตัวนี้เป็นตัวท็อป 1.8 EL แล้วเนาะตัวนี้ให้มาเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะ แล้วมี daylight ตรงนี้แล้วด้วยนะครับมาดูใกล้ๆเลยนะครับ ไฟของเขาปี 18 นะ บอกเลยนะ ไมล์ 12,000 นะครับ ใหม่มากนะครับ ตัวนี้ด้วยการเป็นตัวท็อปแล้วมี L ตัวไฟตัดหมอกมาให้แล้วตัวนี้เนาะ และตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปตัวนี้มีสเกิร์ตรอบคัน สีขาวมุก Honda นะครับ สวยมากๆนะครับ ตัวนี้มาเราให้ดูไฟทางด้านซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วครับว่า สวยสดใสขนาดไหนนะ โอเคครับ ต้องบอกก่อนเลยเนาะถ้าคนนึกถึงใน segment นี้นะ ก็จะเป็นแนวแบบคนรักสปอร์ตแล้ว มาต่อกันด้วยทรงยางนะฮะตัวเนี้ยด้วยการที่เป็นตัวท็อปแล้วตัวเนี้ยเป็นแม็กเดิมโรงงานเขานะฮะตัวนี้ให้ยางเป็นอะไรเนี่ยยางเดิมยังติดของเขาอยู่เลยนะ เป็น NSF EC 300 Dunlop เนอะ ยางของเขาติดรถมานะฮะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ายางปีอะไร เดี๋ยวผมดูให้นี่ไงปี 18 ตรงกับปีรถเขาเลยนะ อันนี้บอกเลย แต่ลูกค้าแทบไม่ได้วิ่งเลยดูดิขนเงาะ ยังอยู่เลยนะฮะล่องยังลึกๆอยู่เลยนะครับ บางท่านลูกค้าบางท่านก็ยังมาถามผมว่าอ้าวครั้งก่อนเห็นคุณแอปรีวิวตัว Civic นะไมล์ 20,000 เฮ้ยทำไมลูกค้ามาขายแล้ว ปีใหม่ๆเองทำไมลูกค้ามาขายแล้ว ต้องบอกก่อนเลยบางท่านนะครับ เรามีเล่มนะฮะเรามีสมุด warranty book ที่ลูกค้าเข้าและเราเช็ค กับทางศูนย์บริการของยี่ห้อนั้นๆเลยนะฮะเชื่อได้เลยฮะว่ารถทุกคันที่เราจับมาขายให้ลูกค้านั้น คือเราเช็คประวัติมาหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เหมือนกันกุญแจ 2 ดอกนะครับ แล้วก็มี book service นะครับ manual ครบคัน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ มาต่อในส่วนด้านข้างนะครับ โคมไฟเลี้ยวนะฮะตัวนี้ก็ให้เป็น LED มาแล้วนะฮะบอกเลยทรงสปอร์ตสีขาวมุกนะฮะส่วนของโครเมียมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโครเมียมแล้วสำหรับมือจับ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะเขาเป็น keyless นะด้วยการที่เป็น keyless เนี่ย ผมถือกุญแจเนาะปุ๊บ สอดมือเข้าไปสามารถเปิดประตูได้เลยนะครับ อันนี้เป็นอีกตัว option หนึ่งที่ผมบอกว่าเลยว่าน่าใช้มาก และอย่างที่เรารู้กันก็คือตัวเนี้ยนะฮะสามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้แล้วนะครับ สเกิร์ตด้านข้างสวยงามมากนะครับบอกเลยนะครับ ฟิล์มหน้าหลังนะครับเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ มีคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้ว สวยใสนะคันนี้บอกเลยนะครับ มาดูในส่วนของตูดนะฮะตูดนะฮะตรงนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นไฟนะครับ ตัวนี้สวยมากเป็นลักษณะตัว C เนาะนะครับของเขาข้างในก็ยังเป็นหลอดปกติเนาะนะฮะหาเปลี่ยนง่ายนะครับ ส่วนรหัสเครื่องของเขานะ iVTEC ตัวนี้ก็มีอยู่ครบนะครับผมและตัวนี้ก็จะเป็น wording ของเขา Civic นะครับ ตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกเนาะมีสปอยเลอร์ให้เราด้วยนะครับสปอยเลอร์ก็จะเป็นทรงใหญ่นะฮะจะมีทรงเล็กและทรงใหญ่นะฮะตัวนี้เป็นทรงใหญ่มาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์ 2 จุดนะครับแล้วก็สเกิร์ตด้านท้ายนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับ มาดูในส่วนของด้านซ้ายต่อเลยนะฮะด้านซ้ายผมบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปนะเหมือนได้รถใหม่นะผมบอกเลยว่าคุณก็เข้าศูนย์ปกติเนี่ยแหละนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรกับน้องเขาเยอะนะฮะตัวนี้ใหม่จริงๆนะฮะลูกค้าเอาไปเนี่ย จอดรถอย่างเดียวนะผมบอกเลยตอนที่ผมไปได้มาเนี่ยคืออันนี้ต้องบอกนะเป็นรถบ้านนะอันนี้เป็นรถบ้านคือลูกค้าแกขายเพราะแกว่าไม่ได้ใช้รถนะครับคันเนี้ยผมก็เลยรับไว้นะครับผมต้องบอกก่อนนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปต่อรีวิวข้างในกันครับ มาต่อกันในส่วนของด้านในเนาะอย่างที่ผม present ครั้งก่อนแล้วลูกค้าชอบถามว่า ทำไมรถสีดำเบาะถึงไม่สีดำนี่แหละคือคำตอบเพราะคันนี้คือสีขาวแต่เบาะข้างในรุ่นเดียวกันนะแค่คนละปีคันนั้นคือ2017คันนี้คือ2018 EL เหมือนกัน ข้างในเบาะดำนะครับเดินเข็บตรงกลางตะเข็บตรงกลางเป็น Kevlar เหมือนกันให้ความหรูหราเนาะแล้วบอกก่อนว่าเบาะคนขับตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วค่อนข้างหรูหราเลยนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูปุ๊บ นะฮะ นะฮะเอฟเฟกมาแล้วนะฮะปุ๊บ ไมล์เขาเท่าไหร่นะฮะ อุ้ย13,000นะฮะตัวเนี้ยนะครับไมล์13,109 กิโลเท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่าไมล์ค่อนข้างน้อยมากลูกค้าไม่ได้ใช้เลยผมบอกเลยเนาะคันนี้นะครับแล้วมาต่อกันในส่วนของพวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยหนังแล้วค่อนข้างจับสะดวกสบายเนาะนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ด้านซ้ายนะครับจะเป็นการปรับเสียงนะครับขึ้นลงนะฮะรับสายวางสายโทรศัพท์ได้และทางด้านขวาก็จะเป็น Cruise Control นะฮะจับความเร็วอะไรประมาณนี้เนาะในส่วนของระบบหน้าจออันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็น จอปกติของเขานะครับ เล่นได้ปกติเลยตัวนี้บอกว่ารองรับอะไรมั่ง FM AM Bluetooth AUX Apple CarPlay นะฮะ YouTube เนี่ยก็ได้เนี่ยเห็นไหมลูกค้าก็ติดให้นะตรงนี้เห็นไหมมันก็มีอยู่แต่ผมยังไม่รู้ว่าผมยังไม่ได้เล่นเลยตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง HDMI นะที่ผมรีวิวไว้ตรงเนี้ย ก็สามารถ ต่อ HDMI กับ USB ได้ส่วน USB เนี่ยมี2จุดนะมีทางด้านหน้า แล้วก็ต้องมีตรงที่วางแก้วนะฮะตรงนี้สามารถเปิดได้ตรงนี้เนาะนะครับ ในส่วนของที่วางแก้วก็บอกเลยว่าก็ไม่น้อยหน้าเนาะ1 2นะครับข้างซ้ายก็เหมือนที่วางขวดน้ำได้อีก2จุดนะ ประมาณ4จุดนะฮะ4จุดได้นะครับ นะฮะมาส่วนในส่วนของคอนโซลผมต้องบอกว่าคอนโซลเขาเนี่ยก็ค่อนข้างหรูหราเลยระบบความปลอดภัยเนี่ยตัวเนี้ยเนื่องด้วยเป็น 1.8 แล้วนะครับมีแอร์แบ็ก2ลูกให้นะครับมีแอร์แบ็ก2ลูกให้ ฝ้าเพดานบอกเลยนะฮะ คันนี้ขาวใสสะอาดเหมือนใหม่มากๆบอกเลยเนี่ยผมอยากให้ดู ลูกค้าเดิมไม่ได้แกะเลยนะบอกเลยนะลูกค้าเดิมไม่ได้แกะใช้งานเลยนะเนี่ย นะครับคือฝ้าเพดานเนี่ยยังไม่มีการเจิมหลวงพ่ออะไรมาทั้งนั้น แล้วอันนี้คือไฮไลท์นะผมต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับ ตัวนี้เล่มสมุด warranty นะฮะอยู่ในนี้แล้วทัศแดน อันนี้คือเล่มเขายังใหม่เอี่ยมเลยนะเห็นไหม ใหม่มากๆนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ลูกค้าดูช้าๆเลยนะครับอันเนี้ยนะครับ เขาปั๊มมาเป็นซัมมิตอุดมสุขเนาะน่าจะเป็นรถซื้อกรุงเทพนะฮะคันนี้นะครับ มาดูเช็คระยะล่าสุด เมื่อไหร่ปี 19 นะ 6,214 นะฮะอันเนี้ยช่องเนี้ยยังไม่ได้เช็คเนาะเดี๋ยวยังไงถ้าลูกค้ามาเอาเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าเลยนะครับคันนี้ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงบอกเลยว่าคันเนี้ย ตรงนะฮะผม ให้ทีมงานโทรไปเช็คกับโชว์รูมแล้วฮะว่าตรงสามารถเช็คในระบบได้นะครับทางเราตรงนี้ต้องบอกก่อนนะ มาดูในส่วนของที่นั่งด้านหลังเลยผมบอกเลยนะผมสูงเกือบ180นะตรงเนี้ยคุณสามารถนั่งได้3คนเลยนะถ้าตัวเล็กเนี่ย4คนเนี่ยคุณอัดได้เลยนะแต่ผมก็ไม่แนะนำให้4คนเนาะมันจะเบียดไปนะฮะผมจะไปกันเร็วๆเลยแล้วกันในจุดเชื่อมต่ออาร์คต่างๆเนาะก็ต้องบอกเลยตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วกระจกไฟฟ้าเนี่ยมีให้ครบครันอยู่แล้วนะครับในส่วนของ Honda Civic ตัวนี้อย่างที่บอกเนาะเม็ดอาร์คแต่ละจุดเห็นไหมเขาจะมีแหว่งอย่างที่ผมเคยรีวิวเม็ดอาร์คจะเรียงตัวกันสวยงามนะครับบอกเลยคันนี้ไม่มีเก็บสีแต่อย่างใดนะไม่มีเก็บสีแต่อย่างใดนะครับเห็นไหมฮะ สวยๆเลยนะคะเรียงตัวกันนะครับให้ดูลูกค้าดูช้าๆเลยนะคะเม็ดน็อตนะฮะฝาตรงแก้มนะครับอันนี้ก็จะเดิมอยู่นะครับจุดอาร์คแต่ละจุดของโรงงานสีเขียวๆนะครับแต้มอาร์คจากโรงงานยังอยู่เดิมนะครับบอกเลยเดิมนะครับส่วนแผ่นเพจนะฮะแผ่นเพจ scuff plate ตัวนี้ใหม่มากนะดูสติกเกอร์ให้ดูสติกเกอร์ดูนะฮะใหม่ไหมใหม่เลยบอกเลยนะฮะจุดเชื่อมต่อประตูหลังนะอันนี้บอกเลยเห็นไหม ไม่มีรอยไขแต่อย่างใดนะครับรถอาจจะสกปรกนิดนึงนะฮะอยากยงอยากย่ายนะยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะเพราะรถเพิ่งลงมาเมื่อคืนนะครับอันนี้มารีวิวให้ลูกค้าดูความเดิมเลยนะครับบอกเลยว่า เดิมๆอยากให้ลูกค้าเห็นอะไรที่มันเดิมๆนะครับ มาส่วนในประตูหลังต่อ นะครับอย่างที่เรารู้คันนี้มันเป็นไซส์ขนาดกลางและในการนั่งโดยสารเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายนะฮะกว้างขวางนะฮะ นะครับตรงนี้มาให้ดูเม็ดอาร์คนะครับ นะฮะ พูดถึงนะในเรื่องของเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยดีเห็นไหมเอ่ยนะฮะนะฮะสวยงามสวยงามนะครับสวยงามนะครับ นะครับแล้วมาดูในประตูหลังประตูหลังต่อเห็นไหมน็อตไม่มีไขแม้แต่จุดเดียว ไม่มีไขแม้แต่จุดเดียวนะดูนี่ด้วยดูนี้ด้วยอ่ะ ไม่มีไขแม้แต่จุดเดียวนะแล้วตัวแผ่นเพจนะยังเอี่ยมๆอยู่เลยเห็นไหมลูกค้ายังไม่ค่อยได้ใช้งานบอกเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดท้ายให้ลูกค้าดูนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เรามาเปิดดูฝากระโปรงท้ายนะครับให้ลูกค้าดูก่อนนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่มีไขแต่อย่างใดนะเห็นไหม แต่ละจุด เห็นไหม นะฮะ โอเคนะฮะสวยมากนะฮะตัวนี้ด้วยอ่ะมาดูกันตัวนี้นะฮะ เห็นไหม ใหม่มากบอกเลยใหม่มากนะฮะ จะมีใยแมงมุมนิดๆหน่อยๆเนาะลูกค้าจอดอยู่ในบ้านผมบอกเลยนะครับแล้วมาดูตรงท้ายนี่ก่อนฮะ ตรงแต้มนะฮะจุดต่างๆนะฮะยังเดิมเลยเห็นไหมเม็ดอาร์คจุดต่างๆยังเดิมเลยนะอันนี้ทางด้านซ้ายนะไปดูทางด้านขวามั่ง นะครับ ยังเดิมๆนะครับ ตัวนี้บางคนก็ถามว่าอัตราเฉลี่ยเนี่ยในการกินน้ำมันเนี่ยเยอะไหม 13-15 โลลิตรนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนอันนี้ก็เป็นยางสำรองของเขาเนาะนะครับแล้วตัวนี้เป็นแม่แรงแล้วคู่มือแม่แรงแล้วตรงนี้แล้วก็ เป็นในส่วนของยาแนวนะฮะอันนี้เราให้ดูตรงของยาแนวนะครับตัวยาแนวนะฮะอันนี้เดิมเลยนะจากโรงงานเห็นไหม เดี๋ยวผมเปิดทางซ้ายให้ดูอีกนิดนึงนี่ เห็นไหม เดิมมากๆนะฮะเคาะนี่ยังบางๆเคาะนี่ยังบางๆทางด้านนี้อ่ะเปิดให้ดู ให้หมด ลูกค้าออนไลน์ส่วนใหญ่ลูกค้าออนไลน์เราเยอะนะฮะตรงนี้อ่ะมาดู นะฮะตัวนี้นะฮะที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเลยผมบอกเลยนะอันนี้ผมให้ดูด้านหลังแล้วนะครับ โอเคเรามาดูทางด้านซ้ายต่อนะฮะเม็ดอาร์คจุดด้านซ้ายต่อนะฮะตัวนี้ ต้องบอกเลยคันนี้ ใครได้ไปนี้สุดจริงเนาะนะฮะ โอเคครับ คันนี้ดูเห็นไหมเม็ดอาร์คแต่ละจุด เรียงตัวสวยงามนะฮะไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เบาะข้างในได้สีดำด้วยผมบอกเลยเบาะข้างในได้สีดำให้ความรู้สึกสปอร์ตนะฮะเพราะว่าข้างนอกเป็นสีขาวแล้ว ข้างในก็ต้องเป็นสีดำเนาะถ้าเป็นรถคันสีดำข้างในก็จะเป็นสีเบจนะครับตัวนี้แหละนะฮะ มาดูในส่วนของเม็ดน็อต ยึดประตูหลังนะฮะ นะฮะแต่ละจุดเห็นไหมแต้มเดิมจากโรงงาน นะครับยังใหม่อยู่เลย คำว่า Civic ยังใหม่มากผมบอกเลยลูกค้านี้แทบไม่ได้เหยียบเลย นะครับคันนี้บอกเลยนี่สุดๆจริงๆนะฮะ มาต่อในตรงนี้เนาะประตูด้านหน้านะฮะ ทางด้านซ้ายนะฮะเม็ดน็อตแต่ละจุดเห็นไหมฮะ นะฮะ แต่ละจุด สวยงามมากนะครับ สวยงามมากเราให้ดูหมดเลยนะ เราให้ดูหมดเลยนะครับ แล้วจุดเชื่อมต่อประตูหลังให้ดูอีกนะฮะให้ดูหมดเลยนะครับลูกค้าออนไลน์ชอบถามมาเยอะนะครับตรงนี้ นะฮะบอกเลยเนี่ยอย่างที่เห็นนะเบาะหนังเขายังใหม่ๆอยู่เลยนะยังตึงๆอยู่เลยนะไม่มียวบนะอันนี้บอกเลยไม่มียวบ แต้มเดิมจากโรงงานไอ้เขียวๆเนี่ยผมไม่ได้แต้มนะผมบอกก่อนนะอันนี้แต้มของโรงงานเขาเลย นะครับเนี่ยตรงเชื่อมต่อตรงแก้มไม่มีไขเลยแม้แต่จุดเดียว นะครับบอกเลยว่าคันนี้สมบูรณ์มากนะครับเล่มครบกุญแจ2ดอกนะครับบอกเลยนั้นเดี๋ยวไงผมพาไปดูห้องเครื่องต่อครับ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องเลยนะฮะผมจะหยุดนิ่งนิดนึงนะฮะเพื่อให้ลูกค้าฟังเสียงเครื่องนะฮะผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องไปด้วยกันนะตรงนี้นะเพื่อให้ลูกค้าเห็นรายละเอียดของเครื่อง นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าคันนี้ฝากระโปรงเดิมเราไล่กันเลยนะฮะทางด้านซ้ายนะตรงเม็ดน็อตจุดเชื่อมต่อนะตัวเนี้ยเห็นไหมเดิมนะฮะไม่มีไขแต่อย่างใดนะ ตัวนี้นะฮะเม็ดน็อตยึดเหมือนเดิมนะฮะแก้มข้าง นะครับ น็อตแต่ละจุดนะฮะเรียงตัวกันสวยนะครับเดิมจากโรงงานนะฮะ ไฟนะครับ ครับก็ยังเป็นของเดิมของ Honda นะฮะตรงนี้ต้องบอกก่อนนะฮะน็อตแต่ละจุด สติกเกอร์แต่ละจุดยังอยู่ครบนะครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกเนอะเป็นเครื่อง iVTEC เนอะให้กำลังขับสูงสุด141แรงม้าใช้เครื่องบล็อกเดียวกับ HRV เลยตัวนี้บอกเลยว่าแรงนะครับ นะฮะแล้วก็มาดูทางด้าน ขวาต่อนะฮะ รูกลมนะฮะเม็ดน็อตแต่ละจุดไม่มีเคลื่อนแต่อย่างใดนะครับ เห็นไหมเอ่ยอยากให้ลูกค้าดูนานๆนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของเบ้าโช้คเห็นไหม เดิมมากๆนะฮะ จุดนะฮะแต้มแต่ละจุดเนี่ยผมบอกเลยจุดแต้มแต่ละจุดเนี่ยของเดิมเขาทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะ นะฮะบอกเลยว่าเดิมโรงงานมากนะฮะแต่ละจุด นะฮะ ของแต้มแต่ละจุดนี่ของเดิมโรงงานหมดเลยนะส่วนในฝากระโปรงนะฝากระโปรงอย่างที่ผมบอกเนาะตัวนี้เป็นแผ่นนะฮะเป็นโค้ดเขานะฮะตัวนี้เป็น NH788 นะฮะ P หมายความว่าตัวนี้เป็นรหัสสีขาวมุกของ Honda ตัวนี้นะครับ ฝากระโปรงก็เดิมนะครับตัวนี้เดิมนะฮะเดิมโรงงานเลยผมบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะส่วนสติกเกอร์ก็ยังมีมอกเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับค่อนข้างให้ ความเดิมเลยบอกเลยว่าคันเนี้ยจริงๆนะกี่ปีนะ19 20 2 ปีครึ่ง 2 ปีครึ่งวิ่งอยู่ 13,000นะฮะบอกเลยว่าก็ปีนึงก็วิ่งไม่ถึงหมื่นนะบอกเลยว่าลูกค้าจอดจริงๆเพราะวันที่ไปรับรถที่บ้านลูกค้าลูกค้าจอดนี่ฝุ่นเกาะเลยนะครับคือแบบไม่ได้ใช้จริงๆนะฮะเลยอยากขายคันนี้นะฮะแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะฮะยังไงก็ตามนะครับคันนี้อย่างที่ผมบอกเนอะคันนี้ออกป้ายแดงคนชอบถามผมว่าออกป้ายแดงเท่าไหร่ตัวนี้เป็นตัว EL ตัวท็อป 1.8 นะฮะเกียร์ออโต้ปี 2018 ถ้าปีนั้นคุณซื้อนะออกป้ายแดงราคาอยู่ที่ 959,000 บาทนะครับตอนนี้ตัวนี้เราขายเนอะปี 18 ไม่เพียง 13,000 นะตอนแรกอ่ะหน้าป้ายนะครับอยู่ที่ 739,000 บาทสำหรับคนดูคลิปผมนะเอาราคาพิเศษไปเลยนะฮะ 719,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 719,000 บาทเท่านั้นนะฮะ สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะฮะฟรีดาวเลยฟรีดาวเลยฟรีดาวเลยตัวนี้ผมบอกเลยเครดิตดีฟรีดาวนะฮะรถสภาพใหม่อย่างนี้รถไม่น้อยสภาพดีอยู่ไม่นานนะผมบอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไงโปรโมชั่นก็คืออย่างที่ผมบอกเนอะคันนี้ลูกค้าได้อะไรมั่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะครับกล้อง Full HD นะครับแถมให้สเกิร์ตรอบคันลูกค้าได้แล้วนะครับตัวนี้นะครับติดมาจากของเดิมอยู่แล้วนะครับบอกเลยแล้วอย่างที่ 4 อย่างที่ผมบอกไปคุ้มค่ามากๆเลยกับเลขไมล์เพียง 13,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมบอกเลยคันนี้นะครับผมรีวิวให้ดูแล้วว่าคันนี้เจาะลึกเป็นยังไงนะครับผมฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งมาดูคลิปผมนะครับยังไงก็รบกวนกดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปดีๆต่อไปในคลิปหน้าด้วยนะครับยังไงก็ตามผมคุณแอปนะครับจากรถมือ2 ดีออโต้กรุ๊ป by สยามนิสสันอุบลก็ขอลาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ